ชายเจ้าชู้ กับนางงูพิษ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ของเจ้าเมืองมิ่งขวัญ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่มีทั้งอำนาจและบารมีที่ปกครองเมืองแห่งนี้ เธอมีนามว่า ซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่นนั้นเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมไปทุกอย่าง ทั้งหน้าตาที่สวยผุดผาด ผิวพรรณผ่องใส นางมีรูปเป็นทรัพย์ อีกทั้งซ่อนกลิ่นยังพูดจาไพเราะสนอหู ถึงแม้ว่าซ่อนกลิ่นจะเกิดมาบนกองเงินกองทอง มีข้าทาสบริวารมากมาย มาคอยรับใช้กันอยู่เนืองแน่น แต่ซ่อนกลิ่น เธอก็ไม่เคยถือตัว หรือว่ายกตนข่มท่านแต่อย่างใด คุณหนูเจ้าคะ จะให้นางกลอย เอาผ้าที่ซื้อมาไปตัดเลยไหมเจ้าคะ ป้าชื่น แม่นมคนสนิท ที่ดูแลและเลี้ยงดูซ่อนกลิ่นมา ตั้งแต่เล็กๆ เพราะว่าเมื่อซ่อนกลิ่นอายุได้สี่ขวบ แม่ของเธอก็ได้จากไปเพราะโรคร้าย จึงทำให้ป้าชื่น ต้องคอยดูแลและเลี้ยงดูเธอมา ให้ดื่มน้ำนมจากอก พร้อมกับซ่อนแก้ว ลูกสาวคนเดียวของป้าชื่น ทั้งซ่อนกลิ่นกับซ่อนแก้ว ทั้งสองคนนั้น เติบโตมาด้วยกัน แต่หากว่าซ่อนแก้วยังรู้สึกอิจฉาซ่อนกลิ่นอยู่ลึกๆ เพราะทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันมาก เอาไว้ก่อนนะเจ้าค่ะป้าชื่น อีกสักสองอาทิตย์ ข้าจะนำผ้ามาตัดชุดเจ้าค่ะ พอถึงวันนั้น ข้าจะบอกให้ป้าชื่นรับทราบนะเจ้าค่ะ ว่าแล้วซ่อนกลิ่นนั้นจะตัดชุด เพื่อรอพบกับเรืองคู่รักของเธอนั่นเอง ว่าแต่ คุณหนูจะตัดเป็นชุดอะไรเจ้าคะ ป้าชื่นมองดูผ้าไหมผืนงาม พร้อมกับเอามือเหี่ยวๆนั้นลูบสัมผัสไปกับเนื้อผ้าอย่างชื่นชม ผ้าไหมผืนนี้ช่างสวยเหลือเกินนะเจ้าคะคุณหนู ถ้าตัดแล้วเย็บออกมาคงจักสวยน่าดู ป้าชื่นอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเจ้าค่ะ ป้าชื่นพูดไปพลาง ยิ้มไปพลาง อีกไม่นานเจ้าค่ะป้าชื่น คุยอะไรกันอยู่เจ้าคะ ในขณะที่ป้าชื่นกับซ่อนกลิ่นพูดคุยสนทนากันอยู่นั้น จู่ๆซ่อนแก้วก็ได้เดินพรวดออกมา แล้วหยิบเอาผ้าที่ป้าชื่นกำลังจะพับนั้นออกมาดู ก่อนที่ซ่อนแก้วนั้นจะพูดออกมาว่า ผ้าไหมผืนนี้ ช่างงามดีนี่ ข้าขอจะได้ไหมเจ้าคะ คุณหนูซ่อนกลิ่น ป้าชื่นพอเห็นลูกสาวหยิบผ้าไหมไปต่อหน้าต่อตา ก็ได้พูดสวนขึ้นมาในทันทีว่า หยุดนะนางซ่อนแก้ว เอ็งจะเอาไปได้ยังไง นี่มันเป็นของคุณหนูซ่อนกลิ่นเธอ ซ่อนแก้วมองค้อนใส่ ก่อนที่เธอจะวางผ้าไหมนั้นลงกับพื้น อย่างไม่สนใจใยดี ว่ามันจะเลอะหรือว่าเปื้อนฝุ่นแต่อย่างใด หน่อยแน่ ไอ้ลูกคนนี้นี่ โชคดีนะ ที่คุณหนูซ่อนกลิ่น ไม่ถือสาหาความมัน ป้าชื่นด้วยความเกรงใจ จึงได้รีบแก้ต่างให้กับซ่อนแก้วลูกสาวของตัวเอง ไม่เป็นไรเจ้าค่ะป้าชื่น ข้าเองก็จะใช้ผ้าผืนนี้ ไม่หมดหรอกเจ้าค่ะ หากแต่ว่าข้าตัดเย็บแล้ว ข้าจะนำอีกส่วนมาแบ่งให้กับซ่อนแก้วนะเจ้าคะ ซ่อนกลิ่นที่เห็นว่าซ่อนแก้วนั้น เปรียบเสมือนน้องสาว พอมีอะไร เธอก็มักจะแบ่งปันให้กับซ่อนแก้วอยู่เสมอ โถแม่คุณ ช่างเป็นคนมีน้ำใจเสียจริง ป้าชื่นอดที่จะชื่นชมซ่อนกลิ่นไม่ได้ ถึงแม้ว่าซ่อนกลิ่นจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของป้าชื่น แต่ป้าชื่นก็รักซ่อนกลิ่นเหมือนกับลูกแท้ๆของเธอ ป้าชื่นรีบเก็บผ้าไหมเอาไว้ในห่อ ก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะแยกย้ายกันไปคนละทาง ซ่อนกลิ่นที่เตรียมตัวจะตัดชุดผ้าไหมเอาไว้รอรับนายเรือง คู่รักที่ทั้งสองคนนั้นได้ผูกสมัครรักใคร่กันมาตั้งแต่วัยเยาว์ ทั้งสองคนได้ร่ำเรียนหนังสือด้วยกัน แต่พอครั้นเรียนจบ เรืองคู่รักของซ่อนกลิ่นก็ได้ย้ายไปเพื่อรับราชการ ที่ต่างเมือง จึงทำให้สองคนนั้นต้องห่างไกลกัน แต่ไม่นาน เรืองก็ได้กลับมารับราชการที่บ้านเมืองของตนเองอีกครั้ง แต่มาบัดนี้ท่านมิ่งขวัญพร้อมกับญาติของพ่อเรืองต่างพากันเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองคนนั้นจะต้องแต่งงานและออกเรือนกันสักที หลายวันผ่านไป เรืองก็ได้มาหาซ่อนกลิ่นที่บ้าน ทั้งสองคนได้นั่งพูดคุยกันที่ท้ายสระหลังบ้าน ทำให้ซ่อนแก้วที่แอบมองอยู่นั้น ก็เกิดชอบเรือง ชายที่เป็นคู่รักของซ่อนกลิ่น ในขณะที่ซ่อนกลิ่นกับเรืองพูดคุยกันอย่างสนิทสนมอยู่นั้น ซ่อนแก้วจึงทำทีเดินไปเดินมาวนเวียนไปวนเวียนมา และทำท่าทีมาช่วยดูแลสวน จนเรืองอดที่จะหันไปมองซ่อนแก้วไม่ได้ ซ่อนกลิ่นเห็นว่าซ่อนแก้วอยู่ตรงนั้นพอดี เธอจึงได้แนะนำให้เรืองกับซ่อนแก้วได้รู้จักกัน ซ่อนแก้วที่มักใหญ่ไฟสูงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอเห็นเรืองเข้า บวกกับยศถาบรรดาศักดิ์ที่เรืองนั้นมี ซ่อนแก้วจึงอิจฉา ซ่อนกลิ่น ซึ่งซ่อนแก้วนั้นก็อิจฉาซ่อนกลิ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซ่อนแก้วจึงได้เข้าหาและเริ่มสนิทสนมกับเรือง นานวันเข้า ซ่อนแก้วก็ได้แอบไปหาเรืองถึงที่ทำงาน ทำให้เรือง ผู้ชายเจ้าชู้ ก็เริ่มมีใจให้กับซ่อนแก้วด้วยเช่นกัน โดยที่ซ่อนกลิ่นนั้นไม่รู้เลย ว่าทั้งสองคนแอบลักลอบคบกัน ซ่อนกลิ่นที่ทำดีกับซ่อนแก้วสารพัด โดยที่เธอนั้นไม่รู้เลยว่าซ่อนแก้วกับเรืองคู่มั่นของตนเองได้แอบคบกัน โดยที่ซ่อนแก้วนั้นก็ตีเนียน ทำทีเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น เรืองที่ย้ายมาประจำที่เมืองแห่งนี้ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอง มันจึงทำให้เรืองกับซ่อนแก้วมีเวลาพบกันมากขึ้น โดยที่ซ่อนกลิ่นนั้นไม่รู้เลย พี่เรืองเจ้าคะ วันนี้มาทานข้าวเย็นด้วยกันไหมแล้วเจ้าคะ ซ่อนกลิ่นเอ่ยถามเมื่อเห็นท่าทางรีบเร่งและรีบร้อนของเรือง ไม่ละจ้ะ พี่ติดงานมากโขอยู่ดอก เอาไว้วันหน้าก็แล้วกันนะจ๊ะ ฝากเรียนท่านเจ้าเมืองด้วย ซ่อนกลิ่น พอเห็นเรืองเริ่มปฏิเสธ ซ่อนกลิ่นบ่อยครั้ง จนเธอนั้นก็อดสงสัยไม่ได้ ชายเจ้าชู้กับนางงูพิษ เรืองกับซ่อนแก้ว ได้แอบนัดพบกันบ่อยครั้งเข้า ยิ่งนานวัน ทั้งสองคนก็ยิ่งพบกันบ่อยขึ้น และทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง พี่เรืองจ๋า ฉันอยากจะย้ายมาอยู่กับพี่เหลือเกินจ้ะ ซ่อนแก้วที่ออดอ้อนออเซาะเรือง ชายเจ้าชู้ ทำให้เรืองนั้นก็อดใจอ่อนไม่ได้ เพราะว่าเรืองทนมารยาของซ่อนแก้วไม่ได้จึงได้ตอบไปว่า ได้สิจ๊ะ ตามใจซ่อนแก้วเลยจ้ะ แต่อย่าประเจิดประเจ้อให้มันมากนักนะจ๊ะ พี่กลัวว่าซ่อนกลิ่นจะรู้ ซ่อนแก้วหน้าเปลี่ยนสีขึ้นมาในทันที ก่อนที่เธอนั้นจะตอบเรื่องไปว่า ไม่มีทางรู้หรอกเจ้าค่ะ นางซ่อนแก้วมันโง่จะตาย ดีอย่างเดียวก็คือเกิดมารวยนะเจ้าค่ะ อย่างอื่นไม่ได้เรื่อง หลังจากนั้น ซ่อนแก้วก็ได้เก็บข้าวของเพื่อย้ายมาอยู่กับเรือง ทำให้ซ่อนกลิ่นเริ่มสงสัย แต่ซ่อนแก้วนางงูพิษก็ตีหน้าซื่อ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รวมไปถึงเรืองก็เช่นเดียวกัน ซ่อนกลิ่นที่มีความสงสัย เธอจึงได้จับพิรุธ เรืองชายคนรัก จนอยู่มาวันหนึ่ง ซ่อนกลิ่นที่แกล้งบอกว่าเธอนั้นไม่สบาย และไม่อยากไปไหน แต่แท้จริงแล้ว เธอนั้นได้ตามซ่อนแก้วกับเรือง ชายคู่มั่นคู่หมายของเธอ ชายเจ้าชู้กับนางงูพิษ ทั้งสองคนได้แอบคบกัน และทำร้ายหักหลังซ่อนแก้ว คนที่คอยช่วยเหลือ และให้ความอุปถัมภ์อยู่เสมอ เมื่อเห็นภาพบาดตาบาดใจที่อยู่ตรงหน้า ซ่อนกลิ่นจึงได้เก็บอาการเอาไว้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น เธอข่มใจนิ่ง ให้ถึงที่สุดเท่าที่เธอจะทำได้ ไม่แหวกหญ้าให้งูตื่น จนหลายเดือนผ่านไป ที่ซ่อนกลิ่นเก็บอาการเหล่านั้นเอาไว้ ท่านเจ้าเมืองผู้เป็นบิดา จึงได้นัดคุยกับพ่อของเรือง ถึงเรื่องวันแต่งงาน ของทั้งสองคน ทำให้ซ่อนแก้วที่ได้รู้เรื่องราวก็โกรธมาก และเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เรืองยอมตกลงแต่งงานกับซ่อนกลิ่น ต่อหน้าของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ซ่อนกลิ่นจึงได้ถามเรืองไปตรงๆว่า พี่เรืองเจ้าคะ ฉันรู้เห็นทุกอย่างแล้ว พี่จะเลือกฉัน หรือว่าเลือกซ่อนแก้ว ซ่อนแก้วที่มั่นหน้าและมั่นใจว่า เรืองนั้นจะต้องเลือกตนแน่ๆ แต่คำตอบกลับไม่เป็นเช่นนั้น ข้าเลือกซ่อนกลิ่นขอรับ ท่านเจ้าเมือง ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ ซ่อนแก้วด่าสาดออกมาด้วยความผิดหวัง ทำให้ป้าชื่น ทั้งรู้สึกผิด ทั้งอับอาย ที่ลูกสาวมีกริยาที่ไม่ดีไม่หนำซ้ำ ยังไปแย่ง คู่มั่นคู่หมาย ของผู้มีพระคุณ ป้าชื่นจึงได้รีบลากลูกสาวให้ออกไป เรื่องที่กลัวว่าตัวเองจะลำบาก หากไม่เลือกซ่อนกลิ่น ซ่อนแก้ว รู้สึกเสียใจมากแต่ซ่อนกลิ่นเองถึงแม้จะโกรธเรืองมากแต่ก็ต้องการเอาชนะซ่อนแก้ว ที่ต้องการเอาชนะ จนเรืองนั้นยอมแต่งงานกับซ่อนกลิ่น ทั้งๆที่ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้และนอกใจเธอ เรืองที่กลัวว่าตนเองจะลำบาก จึงได้ให้คำมั่นสัญญากับเจ้าเมืองพ่อตาไปว่า ข้าจะรักและดูแลแม่ซ่อนกลิ่นจวบจนอายุของข้า ซ่อนแก้วนางงูพิษจึงกลายเป็นคนที่ถูกทิ้งอย่างไม่ใยดี